ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้เป็นวันที่ 19 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้ผมก็ได้เอาพระพิมพ์วัดระฆังนะครับในยุคต้นนะครับเป็นพิมพ์ของหลวงศิษย์นะครับ เอา แล้วได้แกะแม่พิมพ์มาถวายให้หลวงปู่ โตนะครับได้ปลุกเสกนะครับ พระนี้ก็เป็นพระ เป็นพิมพ์ พระประธานครับพิมพ์ใหญ่นะครับก็คือ เป็นเนื้อผงนะครับเป็นเนื้อ ธัญพืชเนื้อข้าวสุกนะครับ ผสม กับผงพุทธคุณนะครับกับเหล็กไหลผงไผ่ดำแล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีเกสร ว่านนะครับแล้วก็มีดินศักดิ์สิทธิ์นะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ มีผงแล้วก็เส้นเกศาผสมนะครับอีกหลายๆอย่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านได้ ดูว่าพระ โบราณเนื้อโบราณเป็นยังไงมีมวลสารแบบไหนนะครับ เราลองชมไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ พระนี้ก็สร้างในยุคต้นนะครับสร้าง 2390 นะครับ สร้างตั้งแต่ 23 พระนี้ก็สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2 2 3 6 2 3 2 3 6 6 8 7 0 มาเรื่อยๆถึง 2390 นะครับ เพราะพระยุคนี้เป็นเนื้อแบบนี้นะครับแต่เราก็ฟันธงไม่ได้ว่าจะสร้างในยุคปีไหนแต่ว่าเป็นในยุคราวนี้ครับเพราะเป็นเนื้อแบบนี้นะครับเราดูเนื้ออย่างเดียวนะครับ เราลงเผยแพร่ให้ทุก FC ดูเนื้อนะครับจะได้มีเผื่อที่บ้านท่านมีเหมือนครอบครัวท่านมีหรือญาติพี่น้องมีจะได้บอกว่าพระแบบนี้พิมพ์แบบนี้เนื้อแบบนี้เป็นพระของหลวงปู่ท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับ นี่ครับดูด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับพระยุคต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพระของพิมพ์ชาวบ้าน ทำหรือ ที่ท่าน ที่เป็นชาวบ้านทำหรือคนที่มาร่วมบุญที่มีความรู้คือสามารถแกะพิมพ์ได้ก็จะออก ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับช่างสิบหมู่ก็จะออกมาสวยนะครับ ก็คือเขาคือ คนเขามีความรู้คนละทางนะครับชาวบ้านเขามีใจที่จะใจจะเอามาช่วยมาร่วมแกะแม่พิมพ์ถวายเขาก็มีใจนะครับเขาก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันนะครับเขาก็ได้บุญนะครับเขาก็เอามาแต่พิมพ์เขาก็จะไม่สวยเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นพิมพ์ของช่างหลวงช่างสิบหมู่อันนี้ก็คือเป็น อาชีพหรือเป็น แนวทางของเขาเขาก็จะออกมาสวยนะครับแต่หลวงปู่ท่านก็รับได้หมดนะครับใครแกะมาถวายท่านเอาหมดนะครับก็ท่านจะบอกว่าสวยทุกคนนะครับ สวยทุกคนพิมพ์สวยทุกคนเพราะว่าเนื้อท่านสวยไงครับ เพราะว่าเนื้อท่านมีพุทธคุณมีมวลสารพุทธคุณมีของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยท่านบอกว่าพิมพ์แบบไหนก็สวยหมดนะครับเพราะสวยที่เนื้อนะครับสวยที่ใจที่คนมาร่วมสร้างมาร่วมทำนะครับ ไม่ได้สวยที่องค์พระนะครับ ก็หมายความว่า พระจะสวยยังไงถ้าพระไม่ ทำไม่ถูกวิธี มันก็ไม่สวยครับเพราะว่า จะสวยพระพิมพ์พระจะสวยยังไงแต่พระไม่ ทำมาไม่ถูกวิธีมันก็ไม่สวยครับแต่พระของท่าน แกะไม่พิมพ์แบบไหนมาท่านรับได้หมดท่านบอกว่าสวยหมดทุกพิมพ์นะครับสวยหมดเพราะว่าพระท่าน ทำมาด้วยถูกพิธีถูกวิธีถูกพิธีแล้วก็ เนื้อของท่านมีพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวจะลงขยายให้ดูนะครับ อันนี้เราขยาย600นะครับ600ครับดูเนื้อก่อนนะครับ เนื้อก่อนนะครับนี่ครับ นี่อันนี้จะเป็น นะครับเขาบอกว่าเป็น เส้นเกศานะครับสาธุลูกในดวงเกินผิดพลาดลงไปทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตั้งใจและไม่ตั้งใจและผิดพลาดลงไปลูกเกิดมาเยรุนได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปลูกขอกราบขอขมาโทษด้วยเถิดสาธุ ลูกขออนุญาตปู่เผยแผ่ให้คนเกิดใหม่ยายรุ่นได้เรียนรู้ศึกษานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอขมาโทษสาธุสาธุนะครับอันนี้เป็นเส้นเกศานะครับ นะครับ ลองขยายให้ดูนะครับ เป็นพิมพ์ของหลวงสิทธิการนะครับ หลวงสิทธิ์ เหล็กไหลครับเหล็กไหลข้างบนครับมีเหล็กไหล เนี่ยพายุต้นจะมีเหล็กไหลเยอะครับเห็นไหมครับมีเหล็กไหล เนี่ยเม็ดเดี๋ยวเริ่มเลยหลุดออกไปครับเหล็กไหลครับ เดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ครับนี่ผมลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ ดูครับดูว่า ความเก่าเป็นไงครับดูเนื้อผ้านะครับ ให้ดูเนื้อพระเป็นหลักนะครับพระยุคต้นจำเนื้อให้แม่นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนื้อจะหยาบๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับที่ว่าคำว่าหยาบไม่ใช่ว่าหยาบเนื้อนะครับคือมวลสารท่านจะหยาบเป็นเม็ดๆคือสมัยก่อนเขายัง ไม่ได้ใช้เครื่อง อะไรนะ ไอ้บดยานะครับเขาใช้ตำใช้โขกนะครับก็ยังออกมาหยาบๆนะครับเห็นไหมครับนะครับจะมีเม็ดเทาเม็ดขาวเม็ดเหลืองนักเม็ดนะครับเห็นไหมครับหยาบๆไหมครับ เห็นไหมครับคือเนื้อในก็ยังไม่อันนี้ครับนะครับ นี่ครับจะมีครับเห็นไหมครับ แล้วพวก เม็ดเทาเม็ดอะไรมันขึ้นแคลไซต์หมดแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับภาพโบราณจะเนื้อแบบนี้ครับแล้วเอกลักษณ์ก็จะมีสีแดงๆนี้ครับนี่ครับน้ำว่านพวกนี้ครับครับน้ำว่านแดงๆนะครับก็มีแคลไซต์ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ แล้วจะมีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเหลืองๆนี่ครับคราบน้ำอ้อยเคี่ยวกับคราบน้ำว่านนะครับน้ำว่านน้ำเกสรนะครับดอก เนื้อเกสร108นะครับพวกนี้ครับ เนื้อเกสรนะครับมีเกสรผงเกสรนะครับ นะครับ ครับดูครับ นี่ครับ เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็จะมี ดำๆอย่างนี้ครับดำๆนี่คือเป็นผงถ่านนะครับผงถ่านแม่พิมพ์พระนะครับเห็นไหมครับ ผงถ่านจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ผงถ่าน นี่ครับผงถ่านพิมพ์แม่พิมพ์พระครับ นี่ครับดูไว้ครับนี่เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับจะมีเศษดำๆครับพวกนี้เศษดำๆผงถ่านนะครับ พวกดำๆพวกนี้เป็นเศษผงถ่านนะครับ ดูใกล้ๆเลยครับจะได้เห็นชัดๆครับ นี่ครับผงถ่านครับนี่ครับ นี่ผงถ่านนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับผงถ่านนะครับ ก็จะเอกลักษณ์ก็เป็นเนื้อสีแดงๆนี่ครับเอกลักษณ์ของผ้าพิมพ์โบราณครับผ้าโบราณจะมีเนื้อส่วนผสมเนื้อว่านนะครับแดงๆนะครับนี่ครับ นี่ครับแดงส้มๆครับ นี่ครับ เอกลักษณ์พระโบราณจะมีอย่างนี้ครับ สีแดงๆส้มๆอย่างนี้ครับจะชัดๆอย่างนี้ครับ นี่ครับพระโบราณครับ เราจำให้ได้ครับพยายามจำให้ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ไปดูพระโบราณครับจะมีพวกแร่พวกน้ำว่านพวกนี้ครับจะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มีผงถ่านนะครับสวยๆผงถ่าน ทีนี้เราก็ดูต่อไปครับ เราต้องขยายออกก่อนนะครับเพราะว่า มือหนึ่งขยาย มือก็ขยับสองมือหนึ่งก็ ทุกอย่างต้องประสบการณ์ครับโอ้คนคนเดียวครับ นะครับ ดูครับเม็ดดูครับเม็ดเทาไหมครับดูเนื้อหยาบๆไหมครับเห็นไหมครับหยาบไหมครับนี่แหละครับถึงว่าพระยุคต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะมีหยาบๆอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับยุคต้นครับ นี่ครับเนื้อธัญพืชนะครับเห็นไหมครับข้าวสุกเยอะครับข้าวสุกกล้วย มวลสารหลายๆอย่าง มีผงถ่านมีเหล็กไหลผงไผ่ดำ มี แร่มี โอ้เยอะแยะไปหมดครับ ดูครับเพียบเลยครับ เนี่ยแต่ต้องใช้กล้องนะครับ ถ้าไม่มีกล้องมองไม่เห็นนะครับต้องใช้กล้องนะครับถ้าดูตาเปล่าก็มองเข้าไปก็ไม่เห็นแล้วครับเพราะว่าก็เป็นเห็นแต่คราบแบบ แกงๆแห้งๆนะครับแต่เราใช้กล้องส่องไปเราจะเห็นนะครับแยกแยะออกมาครับเพราะกล้องนี้เป็นกล้อง ตรวจเชื้อโรคนะครับสมัยก่อนเขาเรียกกันนะครับแต่เอามาตรวจพระกันครับคือกล้องพวกนี้ครับ นะครับนี่อะไรครับนี่ดำๆนี่อะไรครับ เราขยายเข้ามาอีกครับ นี่ก็ผงถ่านครับไม่ใช่เหล็กไหลผงไฟดำครับผงถ่าน องค์นี้ผงถ่านเยอะคราบน้ำว่านเยอะครับแดงๆนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับนี่ก็ โอ้นี่คล้ายๆเหล็กไหลผงไฟดำครับ ทีนี้เราจะมาดูข้างล่างครับเมื่อกี้เราเห็นเส้นเกศาใช่ไหมครับ เส้นเกศา โอ้ผงถ่านเยอะครับ องค์นี้เป็นผงถ่านเยอะครับนี่ครับแม่พิมพ์พระเยอะครับ ผงถ่านแม่พิมพ์พระนะครับ คือพระยุคต้นเป็นอย่างนี้ครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับโอ้นี่เส้นเกศานี่ครับเห็นไหมครับที่บอกว่าพระ ท่านได้เอาเส้นเกศาเส้นผมนะครับ ของนี่ครับได้เอามาเป็นส่วนผสมนะครับนะครับ ดูครับศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ดูเส้นเกศาท่านครับดูครับ งอกครับดูครับ สามารถดูครับ มีแคลไซต์ครับมีแคลไซต์ครับดูครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับดูครับ ดูครับ ดูครับใสสะอาดขาว นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับสวยครับดูครับ สวยมากครับดูครับ ทะลุมานี่นะครับทะลุออกมาครับทะลุออกมาครับ ดูครับไปนู่นนะครับ เนี่ยเส้นเกศาครับ นี่ครับดูครับ ธรรมชาติครับดูครับธรรมชาติ นะครับ มีเส้นเกศาครับ นี่ขาวๆนี่อะไรครับ นี่ก็ใช่ครับโอ้โหเส้นเกศาครับ คือผมสีขาวไงครับ ผมท่านสีขาวว่าง่ายผู้ภาษาเราเกศาครับ สีขาวครับเห็นไหมครับดูครับ เนี่ยธรรมชาติครับ ดูครับ ปลายนี่ปลายปลายครับ โอ้ธรรมชาตินะครับ นะครับ นี่แหละครับ ดูไว้ครับนี่แหละของโบราณ นี่ทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ เนี่ยดูเส้นสีขาวครับเนี่ยขาวใหญ่ๆนี่ครับนี่ครับเส้นผมไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ นี่เราเส้นนิดเดียวนะครับนี่เราขยายใหญ่นะครับตัวจะตกใจครับเห็นไหมครับโอ้ยสวยครับดูครับ ทะลุอยู่ในนู้นครับ เนี่ยเส้นเล็กก็มีครับไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับสีไม่เหมือนกันเส้นไม่เหมือนกันนะครับมีเล็กมีใหญ่มีเล็กมีน้อยมีแบนมีครับดูครับนี่ครับนี่คือเส้นผมแท้ๆเป็นอย่างนี้นะครับเส้นผมเกศางอกได้ครับนี่ของท่านครับงอกได้ นี่ครับสาธุสาธุลูกขอขมาโทษพ่อสาธุ ผิดพลาดประการใดขอมาโทษนะครับเดี๋ยวลูกมีเงินลูกจะเอาใส่กรอบ ขึ้นคอเลยปู่ สวยมากครับสวยดูครับ ดูแคลไซต์ครับต้องขยายไปเห็นแคลไซต์ครับ นะครับแคลไซต์อยู่ในเส้นผมครับเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยครับความเก่าครับแคลไซต์ขึ้นหมดแล้วครับ นี่ครับแคลไซต์เต็มไปหมดเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับ เกาะบนเส้นเกศานะครับนะครับ ดูครับเป็น เส้นเลือดอยู่ในเกศาครับขาวๆครับไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นป่อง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 ครับไหมครับ นะครับนั่นแหละครับธรรมชาติครับ นี่ครับ สวยมากครับ ทีนี้เราก็ดูต่อไปครับเนี่ยคนที่ไม่เคยเห็นก็ไม่รู้นะครับถ้าเจอก็ ครั้งแรกที่ผมเห็นก็นึกว่าอะไรครับ <laughs> นึกว่าเส้นอะไรครับครั้งแรกนะครับคือยังว่าแหละเราไม่รู้ครับเราไม่รู้นะครับสิ่งไหนเราไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเราไม่ศึกษาเราก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับดีผมจับพุทธคุณได้อย่างเดียวครับจับรู้ว่าเป็นพระเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทีนี้พอเรามีกล้องเรามาขยายดูครับนะครับ นี่ครับดูโอ้โห สีเขียวๆนะครับนะครับสีเขียวๆนะครับนะครับแล้วก็เศษดำๆพวกนี้เศษ องค์นี้ มี ผงถ่าน ผงถ่านไอ้ บล็อกแม่พิมพ์เยอะนะครับนะครับ ดูผงนี่ผงถ่านแม่บล็อกแม่พิมพ์นั่นเลยดำๆพวกนี้ครับ ครับ เยอะครับ สวยมากครับโอ้โหสวยเหลือเชื่อด้วย นี่ครับ มี2องค์นะครับ2องค์หรือ3องค์ไม่รู้ครับ ยังดูไม่ครบนะครับ เพราะอยู่ในหีบในลังนี่ก็คือในชุดนี้ก็คือยังดูไม่หมดนะครับ ครับ เราดูด้วยตาเปล่าไม่เห็นไงครับคือก็จับขึ้นมาจับขึ้นมานะครับ จับขึ้นมาก็มาดูเอา ก็เห็นแบบแปลกก็เอามาลงให้ดูครับ เดี๋ยวต้องตรวจว่ามีกี่องค์ครับ สวยมากครับเนี่ยครับเม็ดสีเขียวๆครับ ดูด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังองค์พระนะครับ ดูเม็ดเทาเม็ดหยาบๆครับดูครับ ดำๆผงถ่านนะครับ โอ้นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำครับนี่ เหล็กไหลผงไผ่ดำ ใช่ไหมใช่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับนี่ครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนี่ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำเม็ดเล็กๆนี่ครับ เห็นไหมครับ2เม็ดเล็กๆครับ เนี่ยเหล็กไหลผงไผ่ดำ นี่ครับเหล็กไหลผงไผ่ดำ2เม็ดเลยครับ นิดเดียวครับถ้าปลายเข็มครับทำได้ไงอันนี้ผงถ่านดำๆผงถ่าน บล็อกแม่พิมพ์ครับ ทองครับโอ้เยอะเลยครับผงถ่านเยอะองค์นี้ครับเนี่ยองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ศักดิ์สิทธิ์มากองค์นี้ผมต้องขึ้น ต้องหาเงิน ใส่กรอบแขวนคอแล้วครับ นี่ครับนี่ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำครับอันนี้คงจะเป็นลูกกลมๆครับคือเป็นลูกที่มาแขวนคอครับเนี่ย นี่ครับกลมๆแต่ เนี่ยนะครับ สวยครับ สวยมากครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำ นี่ก็เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ เห็นไหมครับมีไม่เหมือนกันนะครับทั้งผงถ่านทั้งเหล็กไหลผงดำดูใกล้เคียงกันมากครับช็อกเหลืองก็มีครับช็อกขาวก็มีครับ เขียวก็มีครับ ดินเจ็ดปลาเขียวๆนะครับไม่ แดงๆก็มีครับ ยังมีอะไรที่ดูอีกครับจะได้อยู่ชัดๆครับ ดูเนื้อนะครับพยายามดูเนื้อครับเอกลักษณ์เนื้อโบราณนะครับ เนื้อเป็นแบบนี้ครับเนื้อเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อนี้เขาเรียก มีเนื้อ แม่พิมพ์ผงถ่านนะครับเนี่ยดำๆพวกนี้ผงถ่านนั่นเองครับถ้าอย่างนี้เงาๆนี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ สวยครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ